Asset Story วันนี้เราอยู่กันที่ MENY นะคะ บ้านเดี่ยวพูลวิลล่าสไตล์ Modern Arts นะคะ ซึ่งมีรูปทรงที่โค้งและก็ล้ำสมัยนะ เส้นสายจะต่อเนื่องกันนะทำให้บ้านมีความละมุนค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ ในราคาเริ่มต้นช่วงโปรโมชั่นนะคะ 8,500,000 บาทค่ะ เป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะ 300 ตารางเมตรค่ะ และบนเนื้อที่ดินเริ่มต้น 69 ตารางวาค่ะ ราคานี้ fully furnished แล้วนะคะ โดยโครงการนี้จะมีเพียง 7 หลัง ขนาดและฟังก์ชันบ้านค่ะจะแตกต่างกันไป ซึ่งขายไปแล้ว 2 หลังค่ะ Location ของ MENY จะตั้งอยู่ที่ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ วิวทุ่งนาทั้งหน้าบ้านและด้านหลังบ้านเลยค่ะ ทำเลตรงนี้ใกล้กับถนนวงแหวนรอบ 3 วิ่งรถเข้าออกได้หลายเส้นทาง จะเข้าไปในเมืองหรือไปสนามบินนะคะ ก็จะใช้เวลาเพียง 15-20 นาทีเท่านั้น ใกล้โรงเรียนนานาชาติลานนามาก เพียง 7 นาทีค่ะ เริ่มจากบริเวณทางหน้าบ้านเราเลยนะคะเนี่ยเจชอบมากเลยนะ ถนนตรงนี้กว้างเลยนะคะ 6 เมตรเลยค่ะ สามารถจอดรถแบบชิดฝั่งหน้าบ้านได้ แล้วก็รถยังสวนทางเข้าออกถนนตรงนี้ได้อย่างสบายเลยนะคะเนี่ยเจชอบการเลือกใช้สีของเขาด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นอิฐช่องลมค่ะทำให้บ้านหลังเนี้ยมันมีความแบบกิมมิคอะไรขึ้นมาเนาะ แล้วก็สีตรงนี้นะคะ เขาไม่ได้ใช้สีขาวเนาะ ตรงนี้เป็นสีขาวออกเทาๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีออกเหลืองๆขึ้นมานะ มันมีความครีมมี่ขึ้นมาค่ะ และทางด้านขวามือของเจตรงนี้นะคะ จะมีถังขยะนะ แล้วก็เป็นตำแหน่งของประตูเล็กค่ะ เผื่อเราจะ ใช้บริการ Grab หรือขนส่งเนาะเนี่ยค่ะ ก็อาจจะแบบออกมาจากประตูตรงนี้นะคะ นี่ ซึ่งพอเราเข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลานข้างบ้านซึ่งใหญ่มากจริงๆ แล้วก็เขาจะติดก๊อกสนามไว้ค่ะ แต่ละจุดเลยค่ะ โอ้ชอบอะมันตื่นตาตื่นใจอยู่นะสำหรับคลิปนี้นะคะตำแหน่งตรงนี้เราก็สามารถทิ้งขยะนะคะ จากภายในบ้านเราเราไม่ต้องออกไปข้างนอกเนาะก็ทิ้งตรงนี้เลยละคือถังใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้แล้วบ้านหลังนี้เขาก็ติดกล้องวงจรปิดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามจุดสำคัญต่างๆที่ควรจะติดนะคะ บริเวณตรงนี้ที่เจอยู่นะจะเป็นที่จอดรถค่ะ ซึ่งจะจอดรถได้2คันค่ะ เขาจะจบงานตรงนี้ด้วยกระเบื้องนะลายหินแรนดอมนะคะ สีออกครีมๆนะ สวยมากเลยค่ะ ถัดกันเข้ามาตรงนี้เลยนะ เราจะพบกับสระว่ายน้ำแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เราสามารถลิงก์ตัวเองไปยังสวนตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเข้าบ้านจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ และตำแหน่งที่เขาซ่อนห้องเครื่องสระว่ายน้ำนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะนี่ ห้องตรงนี้ใหญ่เลยนะคะเผื่อเราจะเก็บของอะไรได้อีกเยอะเลยค่ะ และทางเข้าหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งนี้เลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะให้เป็นประตู digital door lock นะคะ พอเราเข้ามาในบ้านนะ บริเวณตรงนี้นะคะ เราสามารถ built-in เป็นชั้นวางรองเท้าตรงนี้ได้นะ แล้วก็อาจจะมีเหมือนเป็นที่นั่งอย่างเงี้ยค่ะสำหรับนั่งแล้วก็ใส่รองเท้าอย่างนี้นะ ภายในตรงนี้นะคะ บานนี้ก็คือเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ซึ่งตอนนี้เก็บของไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ภายในนี้ก็สามารถที่จะเก็บพวกรองเท้าของเราได้เพิ่มอีกนะคะ พอเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะ จะกลายเป็นพื้น double volume เลยค่ะ สูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่เจสังเกตเห็นของบ้านหลังนี้เลยนะ ก็คือเขาอะแบบมีความที่แบบมีความมีลูกเล่นนิดนึงด้วยนะ คือเขาอะค่ะจะซ่อนไฟนะคะ เป็นรางมีสีด้วยนะ ซึ่งสีไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างตอนเนี้ยที่เจอยู่ก็เป็นสีม่วงค่ะ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นเขียว แล้วก็เป็นแดงค่ะ แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะ บ้านนี้แบบมีกิมมิคแล้วมีลูกเล่นดีนะ น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็สังเกตก็คือที่เจบอกว่าเป็นสไตล์ Modern Art เนาะ ก็คือเขาจะใส่ความโค้งมนค่ะ จะทำให้เราอะค่ะ เวลาเรามองเส้นสายที่มันเป็นเส้นตรงของสไตล์โมเดิร์นเนาะ มันจะมีความต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ อย่างบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมีเห็นจุดโค้งอะค่ะ หลายจุดมากๆเลยค่ะ มันทำให้บ้านมันดู cozy แล้วก็ดูน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะ ตรงนี้เขาก็ใส่เป็นโซฟาให้ในลักษณะนี้เลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ บริเวณตรงนี้เราก็สามารถใส่เป็นโต๊ะด้านหน้าโซฟาได้อยู่นะคะ บริเวณตรงนี้เราอาจจะซื้อ sideboard เพิ่มก็ได้ หรือว่าที่เขาให้มาตรงนี้เจว่ามันก็น่ารักดีนะ วางเนี่ยค่ะ ลำโพงเนี่ยค่ะ มี gadget ทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ ทีวีก็ 65 นิ้วเลยค่ะ นี่ด้านหลังตัวนี้เขาก็บิวเป็นลักษณะเป็นไม้เทียมนะคะ สวยมากเลย มันดู สอดรับกับบ้านหลังนี้ดีค่ะ การติดไฟเขาอีกเนาะ ตำแหน่งที่เขาติดแอร์นะคะ มันทำให้บริเวณห้องตรงนี้มันเย็นขึ้นมากๆเลยนะคะ ม่านตรงนี้นะ ตรงนี้เขาจะติดเป็นประตูบานอลูค่ะ ซึ่งเผื่อเราจะขนของเข้าบ้านจากตรงนี้มันก็สะดวกสบายดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าประตูทางเข้าหลักนะคะ ก็คือทางที่เจพาเข้าเมื่อกี้นั่นเองนะ บานอลูเลื่อนที่อยู่ด้านหลังโซฟานะคะ พอเราเปิดมาปุ๊บก็จะเชื่อมโยงเรานะคะ ระหว่าง living area นะคะ กับพื้นที่สวนด้านข้างบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้นะเขาทำเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เป็นระบบน้ำล้นค่ะ ระบบเกลือนะ ซึ่งขนาดนะคะ 3.5 คูณ 7.5 เมตรค่ะ บริเวณตรงนี้เขาทำให้เป็นที่นั่งด้วยนะ สามารถที่จะนั่งนวดตัวบริเวณตรงนี้ได้ด้วยค่ะ สวยงามมากแล้วก็เห็นเพื่อนบ้านเรานะ ซึ่งตรงเพื่อนบ้านเรานะคะ จะไม่มีช่องเปิดของหน้าต่างของเพื่อนบ้านเราเลยนะคะ ทำให้เวลาเราใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้ค่ะ เราก็จะไม่มีใครมาแอบมองเรานั่นเองค่ะ ก็ได้ความเป็นส่วนตัว เจชอบบ้านหลังนี้นะคะ คือพื้นที่เขาแบบมันใหญ่อะเราก็ตัวบ้านมันก็ไซส์กำลังดีอยู่ง่ายดูแลง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เป็นลานแบบโอ้โหขนาดใหญ่เลยนะเผื่อเราจะปิ้งย่างบาร์บีคิวกันอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เขาก็มีก๊อกสนามนะคะตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับเข้ามายังภายในบ้านนะคะ อ๋อ เมื่อกี้เจลืมบอกไว้นะคะ ตัวแทงน้ำนะคะ เขาให้เป็นแทงน้ำดอสนะ 2,000 ลิตรเลยค่ะ อยู่ใต้ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราเข้ามานะบริเวณตรงนี้ทั้งหมดก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นโซน island นะ ซึ่งตรงนี้เขามี ซิงค์ล้างของด้วยนะคะ ซึ่งแบบโอ้โห ฟังก์ชันนอกมากแล้วตรงนี้คือฟังก์ชันจัดเต็มมากค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีตู้เก็บของไว้ด้วยนะคะ ด้านหลังตรงนี้เขาก็จะใส่ตู้เย็นให้ค่ะ และโซนนี้ทั้งหมดนะคะ จะเหมือนเป็น pantry เนาะ ก็จะเหมือนแบบเอาไว้เตรียมของสวยๆงามๆเงี้ยนะคะ พวกหน้าบานตรงนี้ก็คือเป็นแบบกันน้ำเลยนะคะเนี่ยค่ะ ใช้กันยาวๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งจุดที่เขาใส่ความเป็นโค้งเข้าไปนะคะเนี่ยค่ะ เขาบิวเป็นแบบนี้เนาะ แล้วแบบสอดรับกับฝ้าไปเลย สวยมากเลยค่ะ บริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นห้องน้ำแล้วค่ะเนี่ยค่ะ กระจกบานใหญ่เลยนะ ตอนนี้เขาก็จะใส่เป็น rain shower ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะ จะเป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ของคอตโต้ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะคะจะเป็นห้องนอนชั้น1ค่ะหรือว่าเราอาจจะทำห้องนี้เป็นห้อง playroom หรือว่าจะเป็นห้องคาราโอเกะอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยค่ะเขาทำแบบ กุเพดานนะคะแบบซ่อนไฟในลักษณะนี้ไว้ให้ด้วยนะคะคือห้องนี้ใหญ่มากเลยนะใหญ่ที่เราจะสามารถใส่เตียงนอน king size นะคะแล้วก็ทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็ยังมีตำแหน่งที่เราแบบอาจจะใส่เป็นโต๊ะเขียนหนังสือนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบ armchair เอาไว้อ่านหนังสือหรือว่าเล่นมือถือก่อนเข้านอนอย่างเงี้ยค่ะห้องนี้คือใหญ่แบบนั้นเลยนะสามารถใส่ได้แล้วก็มีวิวนะคะเป็นสระว่ายน้ำของเราค่ะแล้วก็สามารถเห็นท้องฟ้าได้ด้วยนะสวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะซึ่งตำแหน่งหากเราทำเป็นห้องนอนเนาะเราก็สามารถเดินออกมาแล้วก็เข้าห้องน้ำตรงชั้นหนึ่งได้เลยนะคะสะดวกสบายมากหลังประตูบานนี้นะเขาจะเป็นโซนครัวไทยแล้วนะคะแล้วก็เป็นโซนสักลานนะซึ่งหากใครที่จะมีเมดนะคะไม่น่าเชื่อว่าบ้านหลังนี้เขาก็จะมีห้องนอนของเมดให้ด้วยนะคะครัวไทยคือใหญ่มากๆเลยค่ะเนี่ยสามารถที่จะ จัดแจงแล้วก็เก็บของได้อีกเยอะเลยนะห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งเจก็เก็บของของทีมงานมาอยู่นะคะด้านในตอนนี้มีสวิตช์ไฟให้ด้วยค่ะเป็นสวิตช์ไฟ ประตูเนี่ยค่ะนี่ค่ะที่เจบอกนะ เนี่ยหากใครมี maid นะคะสามารถที่จะใช้ห้องนี้เป็นห้องนอน maid ได้ค่ะหรือว่าเอาไว้เก็บของก็ได้บ้านเราจะได้ไม่รกนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะใส่เครื่องซักผ้านะหรือว่าถ้าหากเราอยากใส่เครื่องอบผ้าไปด้วยนะคะเราอาจจะ turn เป็น2ชั้นอย่างเงี้ยค่ะบริเวณตรงนี้เราจะได้มีเอาไว้วางของพวกผงซักฟอกหรือว่าอาจจะเป็นแบบราวแขวนเสื้อผ้านิดหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ ตำแหน่งนี้ค่ะ จะออกไปยังลานข้างบ้านแล้วนะคะซึ่งใหญ่มากใหญ่แบบโอ้เผื่อเราจะทำอะไรเพิ่มอีกนะคะเนี่ยค่ะเป็นบ้านที่แบบโหให้ลานข้างบ้านที่ใหญ่มากจริงๆค่ะนะคะ ใหญ่จริงๆอันนี้คือประตูอันนั้นนะคะคือหน้าบ้านเราแล้วนะคะใช่ค่ะแล้วก็มีประตูทางเชื่อมนะคะจากโรงจอดรถนะคะสามารถที่จะเดินจากโรงจอดรถนะคะแล้วก็เดินมาจากทางข้างบ้านตรงนี้นะคะแล้วก็เข้าสู่ครัวไทยจากทางนี้ได้เลยนะสะดวกสบายมากเลย หากใครชอบเมนี่นะคะก็สามารถติดต่อ JJ Asset Story ได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็คือ location คือดีจริงค่ะ คือหากเราจะเข้าไปในเมืองนะคะ ก็ใช้เวลา 15-20 นาทีเนาะหรือว่าใครจะเอาลูกๆมาเรียนนานาชาตินะคะ บริเวณตรงนี้คือตอบโจทย์มากค่ะ และเช่นกันค่ะ หากใครที่เป็นสายนักลงทุนนะคะ อยากที่จะมีบ้านสักหลังในเชียงใหม่ แล้วก็ในระหว่างนี้นะคะ ก็ปล่อยเช่าเป็นรายเดือนนะคะ ก็คือสัญญาเป็นปีต่อปีอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้นะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็คือฟังก์ชันครบจบเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็บ้านในลักษณะเนี้ยปล่อยเช่าได้หลายหมื่นกันเลยนะคะ ต่อเดือนเนาะ ผนังภายในนี่เขา skim coat ให้เลยนะคะ เรียบเนียนมากๆเลยค่ะ นี่พอเราขึ้นมาแล้วก็ยังเห็นไฟนะคะ ที่เขาซ่อนไว้ใต้เพดานตรงนี้นะ สวยมากเลย บริเวณด้านหน้าทั้งหมดตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องนอน master ค่ะ ซึ่งเจว่าก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า เหมือนแบบว่าแยกความเป็นส่วนตัวเนาะให้ห้องนอน master ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็ใส่เป็นเตียงนอน 6 ฟุตไว้นะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่ฟูกเตียงให้เนาะบริเวณตรงนี้เราอาจจะใส่เป็นทีวีก็ได้ค่ะ เป็นชั้นลอยหรืออาจจะเป็น sideboard นะคะเนี่ยค่ะ สามารถที่จะมีพื้นที่ใส่อาจจะเป็นโซฟาไว้ปลายเตียงตรงนี้ก็ได้ มีระเบียงส่วนตัวด้วยนะคะ ใหญ่มากเลย นะคะ นี่วิวที่เราได้นะคะ ก็คือเห็นบ้านนะคะ เห็นความโค้งของบ้าน เห็นสระว่ายน้ำนะใหญ่มากค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นสระว่ายน้ำ 7.5 คูณ 3.5 นะ แต่ว่าใหญ่มากจริงๆค่ะ นี่อยู่ตำแหน่งตรงนี้เราก็สามารถมองเห็นวงแหวนรอบ3ได้นะคะ เดินทางสะดวกสบายมากค่ะ หลังนี้นะทำเลดีเลยค่ะ วิ่งเข้ามาจากวงแหวนรอบ3ไม่หรือความเงียบสงบก็คือยังแบบไม่ได้ยินเสียงแบบเวลามีรถคันใหญ่ๆวิ่งอยู่ตรงวงแหวนรอบ3เราอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้ยินแล้วนะ บริเวณตรงนี้เนาะเราสามารถที่จะทำตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นของเราก็ได้ หรือจะแบ่งโซนตรงนี้ ทำเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งก็สามารถทำได้นะคะ คือใหญ่มากจริง บริเวณตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะ build in เป็น walk in closet ไว้นะคะ แต่ว่าหากสมมติเรามีเสื้อผ้าเยอะนะคะ บริเวณตรงเมื่อกี้เนาะก็สามารถที่จะทำเป็น walk in closet ขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ แล้วก็ลิงก์มาถึงโซนนี้ ซึ่งโซนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่จะติดกับห้องน้ำค่ะ เราอาจจะแบ่งก็ได้นะ โซนนี้มันใช้มันกำลังดีนะ ก็คืออาจจะทำเป็นห้องนั่งเล่นนิดนึง แล้วก็อาจจะให้คุณผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน walk in closet คุณผู้หญิงอาจจะเป็นแบบด้านในไปเลย ใหญ่ๆ จะเต็มไปเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งเขาก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะ นี่โถสุขภัณฑ์ก็คอโต้แล้วก็เป็นโถสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวเหมือนกันนะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ แล้วอยากให้สังเกตอ่างอาบน้ำเขานะคะ เขาก็ตั้งใจเลือกในที่แบบมัน match กับบ้านหลังนี้ดีนะมันมีลูกเล่นมันมีอะไรค่ะ ตำแหน่งนี้ก็เป็นบานอลูนะ สามารถที่จะเปิดแล้วก็รับลมธรรมชาติได้ค่ะ นี่เขาก็ติดเป็นม่านมูลี่ไว้นะคะ ซึ่งมูลี่ลักษณะนี้ก็คือ ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ใช่เป็นไม้แท้เนาะ สวยเลย คุมโทนมาดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กอีก2ห้องกันนะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังบ้านค่ะ มุมนี้ก็มีเป็นมุมที่แบบเหมือนเอาไว้นั่งเล่นเล็กๆเนาะ เผื่อเราจะแบบว่าเอาไว้ให้ลูกๆนั่งเล่นอย่างเงี้ยเนาะ เขียนหนังสืออย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ตำแหน่งนี้นะจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ 2ห้องนะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางค่ะ อันนี้เจพามาดูห้องน้ำก่อนนะ นี่โซนเปียกก็จะอยู่ภายในตรงนี้เลย แล้วแบบห้องน้ำเขาก็ <laughs> curve ทำมุมให้แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมาก ลงตัวดีค่ะ มีกิมมิค มีลูกเล่นให้ ประทับใจตลอดนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งใหญ่มาก ใหญ่จริง เตียง king size โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้ built-in โห ครบจบ แล้วก็มันมีที่ให้เราใส่แบบเป็นโซฟาก็ได้ แล้วก็อาจจะใส่ทีวีไป โห ใหญ่มาก อ๋อ แล้วก็วิวนะคะ บ้านหลังเนี้ยเจว่าอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่หลายๆท่านอาจจะชอบนะคะ หากเกิดได้มาดูแล้วเนาะ ก็คือเรื่องวิวค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นทุ่งนา โอ้สวยเลยค่ะ ไปดูห้องนอนสุดท้ายกันนะคะ สังเกตว่าเวลาเราเดินไปแต่ละมุมนะคะ มันก็จะแบบมี curve อะไรอย่างเงี้ย ให้เราแบบเบรกความ modern ความแข็งกระด้างของบ้านเนาะเนี่ยค่ะ ขนาดแบบสายตาเรานะจะเห็น curve ตลอดเลยอย่างตำแหน่งตรงเนี้ย ห้องนี้นะคะเขาจะมีระเบียงส่วนตัวของห้องเขาด้วยเนาะ ก็จะมี curve เนี่ยค่ะเพดานตรงเนี้ย ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนที่ฟังก์ชันครบจบเหมือนกันค่ะ สามารถใส่เตียงนอนขนาดใหญ่ได้เช่นกันค่ะ มีโต๊ะเขียนหนังสือก็สามารถทำได้ built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งครบจบมากจริงๆค่ะ ไซส์คือใหญ่กำลังดีเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ MENY นะคะ ราคาเริ่มต้น 8.5 ล้านบาทนะคะ ได้ทุกอย่างที่เราเห็นเลยค่ะ หากใครสนใจ MENY นะคะ ก็สามารถติดต่อ JJ Asset Story ได้เลยนะ คลิปหน้านะคะ เจจะพาไปรีวิวบ้านสวยๆที่ไหนนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราและทีมงาน Asset Story ด้วยนะคะ